เฉลยแบบฝึกหัด 13.4.2 โจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ และการหาร 2 ขั้นตอน เขียนประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีหาคำตอบ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ ฟาร์มแห่งหนึ่ง เลี้ยงเป็ด 1,367 ตัว เลี้ยงเป็ดมากกว่าเลี้ยงไก่ 280 ตัว ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ดและไก่รวมกันกี่ตัว ในข้อนี้นะคะ โจทย์ถามว่า ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ดและไก่รวมกันกี่ตัวนะคะ ดังนั้นเราจะต้องนำจำนวนเป็ดและไก่มาบวกกันค่ะ โดยสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ บอกว่าฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ด 1,367 ตัวนะคะ เลี้ยงเป็ดมากกว่าเลี้ยงไก่อยู่ 280 ตัว ดังนั้นเราจะต้องหาว่าฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงไก่กี่ตัวนะคะ ซึ่งเลี้ยงไก่จะน้อยกว่าเลี้ยงเป็ดนะคะ และจะต้องน้อยกว่า 1,367 เราจะหาจำนวนไก่ โดยนำ 1,367 ลบด้วย 280 นะคะ แล้วนำมารวมกับ 1,367 ซึ่งเป็นจำนวนของเป็ดนั่นเองค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ 1,367 บวกด้วยในวงเล็บ 1,367 ลบ 280 นะคะ จำนวนแรกค่ะ คือจำนวนของเป็ดนะคะ ส่วนในวงเล็บคือจำนวนของไก่ เรามาเขียนแสดงวิธีทำนะคะ ทำในวงเล็บก่อนค่ะ บรรทัดแรกนะคะ ฟาร์มแห่งหนึ่งเลี้ยงเป็ด 1,367 ตัว เลี้ยงเป็ดมากกว่าเลี้ยงไก่ 280 ตัว เลี้ยงไก่นำ 1,367 ลบ 280 นะคะ ได้เท่ากับ 1,087 ตัว คือจำนวนของไก่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ดและไก่รวมกัน นำจำนวนของเป็ดนะคะ ซึ่งก็คือ 1,367 บวกกับจำนวนของไก่ 1,087 นะคะ ได้เท่ากับ 2,454 ตัว ดังนั้นฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงเป็ดและไก่รวมกัน 2,454 ตัวนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ขุนออมเงินในปีนี้ได้ 12,500 บาท ขุนออมเงินได้น้อยกว่าแก้วตา 8,750 บาท ขุนกับแก้วตาออมเงินในปีนี้รวมกันได้กี่บาท ในข้อนี้ก็เช่นกันนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือ ขุนกับแก้วตาออมเงินในปีนี้รวมกันได้กี่บาท ดังนั้นเราจะต้องนำจำนวนเงินของขุนกับแก้วตามาบวกกันนะคะ ซึ่งจำนวนของขุนในโจทย์บอกแล้วนะคะ คือ 12,500 บาท แต่เงินของแก้วตาในโจทย์ยังไม่ได้บอกไว้นะคะ บอกเพียงแต่ว่าขุนออมเงินได้น้อยกว่าแก้วตา 8,750 บาท หรืออาจจะพูดกลับกันก็คือ แก้วตาออมเงินได้มากกว่าขุนนั่นเองนะคะ ซึ่งจะต้องมากกว่า 12,500 ดังนั้นเราจะหาจำนวนเงินของแก้วตา โดยนำ 12,500 มาบวกกับ 8,750 นะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้ค่ะ 12,500 บวกด้วยในวงเล็บ 12,500 บวก 8,750 นะคะ 12,500 ตัวแรกนะคะ ก็คือจำนวนเงินของขุน ส่วนในวงเล็บคือจำนวนเงินของแก้วตานะคะ เราจะหาคำตอบในวงเล็บก่อน บรรทัดแรกนะคะ ขุนออมเงินในปีนี้ได้ 12,500 บาท ขุนออมเงินได้น้อยกว่าแก้วตา 8,750 บาท แก้วตาออมเงินในปีนี้ได้นำ 12,500 บวกกับ 8,750 ได้เท่ากับ 21,250 บาท ซึ่งก็คือจำนวนเงินของแก้วตานะคะ ต่อไปค่ะนำเงินของแก้วตามาบวกกับเงินของขุนนะคะ ขุนกับแก้วตาออมเงินในปีนี้รวมกันได้นำ 12,500 บวกกับ 21,250 ได้เท่ากับ 33,750 ดังนั้นขุนกับแก้วตาออมเงินในปีนี้รวมกันได้ 33,750 บาทนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ชาวสวนเก็บเงาะได้ 350 กิโลกรัม เก็บฝรั่งได้มากกว่าเงาะ 120 กิโลกรัม ชาวสวนนำฝรั่งมาจัดใส่ถุง ถุงละ 5 กิโลกรัม ชาวสวนจัดฝรั่งได้ทั้งหมดกี่ถุง ในข้อนี้นะคะ โจทย์ถามว่า ชาวสวนจัดฝรั่งได้ทั้งหมดกี่ถุงนะคะ ซึ่งโจทย์บอกว่า ชาวสวนเก็บเงาะได้ 350 กิโลกรัม เก็บฝรั่งได้มากกว่าเงาะ 120 กิโลกรัมนะคะ ดังนั้นเราต้องหาจำนวนของฝรั่งก่อนนะคะ ซึ่งจะต้องมีค่ามากกว่า 350 หาคำตอบโดยนำมาบวกกันนะคะ หลังจากนั้น ชาวสวนนำฝรั่งมาจัดใส่ถุง ถุงละ 5 กิโลกรัมนะคะ แสดงว่าทุกถุงจะหนัก 5 กิโลกรัมเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีการหาร เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ ในวงเล็บ 350 บวก 120 ซึ่งก็คือการหาจำนวนของฝรั่งนะคะว่ามีทั้งหมดกี่กิโลกรัม ต่อไปนอกวงเล็บนะคะ หารด้วย 5 ก็คือการนำมาจัดใส่ถุง ถุงละ 5 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปค่ะวิธีทำบรรทัดแรก ชาวสวนเก็บเงาะได้ 350 กิโลกรัม เก็บฝรั่งได้มากกว่าเงาะ 120 กิโลกรัม ชาวสวนเก็บฝรั่งได้นำ 350 บวก 120 นะคะ ได้เท่ากับ 470 กิโลกรัม ต่อไปนะคะ ชาวสวนนำฝรั่งมาจัดใส่ถุง ถุงละ 5 กิโลกรัม ชาวสวนจัดฝรั่งได้ทั้งหมด นำ 470 นะคะ ซึ่งก็คือจำนวนของฝรั่ง หารด้วย 5 ได้เท่ากับ 94 หน่วยเป็นถุงนะคะ ดังนั้นชาวสวนจัดฝรั่งได้ทั้งหมด 94 ถุง ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ แม่ค้าไก่ทอด ขายน่องไก่ได้ 65 ชิ้น ขายน่องไก่ได้น้อยกว่าปีกไก่ 27 ชิ้น แม่ค้าขายปีกไก่ชิ้นละ 20 บาท แม่ค้าขายปีกไก่ได้เงินทั้งหมดกี่บาท ในข้อนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แม่ค้าขายปีกไก่ได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ โดยบอกว่าขายน่องไก่ได้ 65 ชิ้น ขายน่องไก่ได้น้อยกว่าปีกไก่ 27 ชิ้นนะคะ หรือขายปีกไก่ได้มากกว่าน่องไก่นั่นเองค่ะ และจะต้องมากกว่า 65 ชิ้นนะคะ เราจะหาจำนวนของปีกไก่ที่ขายได้ โดยการนำ 65 บวกกับ 27 ต่อไปนะคะนำปีกไก่ไปขายชิ้นละ 20 บาท เราจะหาจำนวนเงินทั้งหมดโดยใช้วิธีการคูณ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ ในวงเล็บ 65 บวก 27 นอกวงเล็บคูณด้วย 20 ในวงเล็บคือการหาจำนวนปีกไก่นะคะ หลังจากนั้นนำมาคูณกับ 20 เพื่อหาจำนวนเงินทั้งหมด วิธีทำค่ะบรรทัดแรกนะคะ แม่ค้าไก่ทอด ขายน่องไก่ได้ 65 ชิ้น ขายน่องไก่ได้น้อยกว่าปีกไก่ 27 ชิ้น แม่ค้าไก่ทอด ขายปีกไก่ได้นำ 65 บวกกับ 27 นะคะ ได้เท่ากับ 92 ชิ้น ต่อไปค่ะ แม่ค้าขายปีกไก่ชิ้นละ 20 บาท แม่ค้าขายปีกไก่ได้เงินทั้งหมดนำ 92 ชิ้นนะคะ คูณกับ 20 ได้เท่ากับ 1,840 บาท ดังนั้นแม่ค้าขายปีกไก่ได้เงินทั้งหมด 1,840 บาทนะคะ